ถ้าอยากให้โชคให้ลาภเข้าบ้านนะคะ คุณจะต้องทำอย่างไรนะคะ ไหนมาดูซิว่าเจ้าที่เจ้าทางท่านอยากจะมาสื่ออะไรสำหรับคนที่อยากให้บ้านนั้นดึงดูดทรัพย์เข้ามานะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คุณจะต้องเปลี่ยนน้ำหิ้งพระทุกเช้า คุณจะต้องทำความสะอาดหิ้งพระทุกเช้านะคะ คุณจะต้องหมั่นสวดมนต์แล้วก็กรวดน้ำด้วย อันดับแรกเลยนะคะ สิ่งที่ท่านจะมาบอกเลย และต้องทำถ้าคุณอยากให้ชีวิตของคุณนั้น มีเงินมีทองไหลเวียนเข้ามาอย่างดีไม่ติดขัดนะคะ อย่างที่สองก็คือ เลขบ้านของคุณจะให้โชคด้วยนะคะ อย่าเปิดปิดประตูเสียงดัง อย่าทำลายข้าวของในบ้านนะคะ โดยเฉพาะประตูหน้าต่างอย่าเด็ดขาดนะคะ มันเป็นฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องของ ลมถ่ายเทในบ้านนะคะ เสียงกระทบที่เกิดจากประตูหน้าต่างเสียงดังๆนะคะ จะทำให้เจ้าที่เจ้าทางเนี่ย คือประมาณว่าท่านอาจจะไม่โอเคนะคะ เพราะว่าเสียงดังนี่แหละ เหมือนเราอยู่แล้วเราไม่ให้เกียรติท่านนั่นแหละค่ะอ่ะไพ่ใบสุดท้าย โอ้โห สิ่งที่ท่านอยากจะบอกเลยนะคะ วันโกน วันพระคุณต้องหมั่นสวดมนต์นะคะ จะดีมากๆ และคุณจะได้ฝันที่แม่นมากๆ และก็จะได้ความโชคดีจากความฝัน ท่านจะมาสื่อคุณในเรื่องของความฝัน และบ้านของคุณนั้นจะดึงดูดเงินทองเข้ามาอย่างแน่นอน ความหมด ความโศกเศร้าต่างๆ จะออกไปจากบ้านของคุณนะคะ